สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับช่อง Athip channel นะครับ วันนี้ผมจะมาพาทุกท่านมาดูวิธีการ เปลี่ยนนะครับขาเสียบเสาธงนะครับ ด้านหลังนี้คือบ้านของผมนะครับ บ้านของผมนั้นจะใช้ขาเสียบเสาธงในระดับ 90 องศาก็คือ การตั้งเสาธงตรงนั่นเองครับ 90 องศา ขาเสียบเสาธงนะครับมีอยู่ 2 ประเภทคือมี 1นะครับขาเสียบแบบ 90 องศาครับแบบด้านหลัง 2 ขาเสียบแบบ 45 องศาคือแบบเฉียง นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาเปลี่ยนแบบ 90 องศาครับ เนื่องจากอันดั้งเดิมนะครับได้ขาดนะครับ หรือว่าไอตัวเหล็กกล่องที่เป็นตัวเสียบนะครับ ได้ขาดออกนะครับจากหลักของมันนะครับ ซึ่งของเดิมนั้นผมซื้อมาจากร้านธงประชาธิปไตยครับเมื่อปี 2557 นะครับ ปัจจุบันก็ เหลือแค่ตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ นี่คือขาเสียบเสาธงแบบระดับ 90 องศานะครับ นี่ครับของเดิมใช้มาตั้งแต่ปี 2557 นะครับ เหลืออยู่ตัวเดียวนะครับ คือฝั่งนี้ฝั่งที่เป็นเสียบธงชาตินะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เป็นฝั่งสำหรับเสียบธงตราสัญลักษณ์นะครับ ได้ ตรงกล่องนะครับ มันขาดออกจากแท่นมัน นะครับ ก็เลยต้องใช้วิธีการประดับอย่างนี้ไปก่อนโดยใช้ลวดมัดเอานะครับ นะ วันนี้ผมจะถือโอกาสมา เปลี่ยนขาเสียบเสาธงเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะเปลี่ยนกันยังไงนะครับ นี่คือขาเสียบธงที่ผมซื้อมาใหม่นะครับ ในราคา 90 บาทนะครับ คือตัวละ 45 บาท ในเซ็ตนะครับก็จะมีนะครับขาเสียบธงนะครับ พร้อมกับพุกแล้วก็ เกลียวปล่อยหรือน็อตนะครับ มาอย่างละหนึ่งคู่นะครับ สองตัวนะครับ โฆษณาร้านนิดนึงนะครับ ร้านธงประชาธิปไตยนะครับ ร้านธงประชาธิปไตยตรงสี่แยกสะพานวันชาตินะครับ ร้านประจำผมสามารถไปหาซื้อธงในราคาย่อมเยาได้นะครับ สามารถแอดไลน์ได้นะครับที่ p flag 7นะครับ p flag 7นะครับ ตัว p flag แล้วก็7นะครับ แล้วก็กดตกลงเข้าไปก็จะเจอลายร้านนะครับ ครับขั้นตอนแรกเราก็จะมาดูวิธีการเปลี่ยนนะครับ เราก็ต้องเอาเสาธงออกก่อนนะครับ เสาธงที่ผมใช้นะครับ เป็นเสาธงไม้นะครับ ขนาด 2 เมตรครึ่งนะครับ ธงที่ใช้ก็เป็นธงเบอร์6นะครับ60เซนคูณ90เซนนะครับ แต่ถ้าจะให้เหมาะสมนะครับ ต้องเป็นเบอร์8ถึงเบอร์10ครับ ก็คือ 80คูณเมตร20นะครับ แล้วก็ ขนาดเบอร์ 10 นะครับ คือ 1 เมตรคูณ1เมตร50นะครับ ถึงจะเหมาะสมนะครับ แต่อันนี้ผมใช้เบอร์ 6 นะครับ เนื่องจาก ผมดูแล้วมันน่ารักดี นะครับ อันดับแรกเราทงไปทงก่อน อันดับที่2นะครับ นำไขควงนะครับ เอา ไขเกลียวปล่อยออกนะครับ ถ้าใครมีไขควงไฟฟ้าก็ใช้ไขควงไฟฟ้าได้นะครับ แต่นี่ผมไม่มีใช้ไขควงธรรมดาแทนครับ เอาไขควงเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับคือของเก่านะครับ สีขาวนี่ผมเอามาพ่นเองนะครับ สีขาวผมเอามาพ่นเอง สีก็หลุดลอกตามกาลเวลา นี่คือ หลายปีแล้วนะครับ ส่วนฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งโน้นจะเป็นการใช้ลวดแทนนะครับ เพราะว่า ครับส่วนฝั่งนี้เนี่ย ของเดิมนะครับ ก็จะเป็นแบบขาเสียบแบบฝั่งโน้นนะครับ แต่ว่า ตรงท่อนบล็อกมันขาดออกนะครับ ที่เป็นบล็อกสี่เหลี่ยมนะครับ ที่เป็นตัวเสียบ ผมก็เลยเอาลวดมัดแทนนะครับ ทีแรกแกะลวดออกนะครับง่ายๆ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับแกะลวดออก ครับ หลังจากที่เราได้แกะของเก่าออกแล้วนะครับ ของเก่าตอนนี้ผมก็ อยู่กับมือผมนะครับที่ของเก่านะครับ ผมนำไปพ่นสี นะครับ ตอนสมัยผมใช้ใหม่นะครับ อันนี้คือของใหม่ครับ เป็นสีดั้งเดิมครับ คือสีเงิน นะครับ ผมก็จะทำการแกะออกจากหีบห่อนะครับ ผมว่าจะแกะหีบห่อครับ ก็จิกได้เลยครับ ถ้าใครไม่มีเล็บก็ ใช้ไขควงที่เราก็ได้นะครับ ครับหลังจากที่เราแกะออกแล้วนะครับ ก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะครับ เงาๆนะครับ เป็นเหล็ก พ่นด้วยสีเงินนะครับ นี่ก็มาชุดติดตั้งนะครับ ก็จะมีพุกแล้วก็เกลียวปล่อยนะครับ แต่ตรงรูเดิมมันมีพุกอยู่แล้วนะครับ ก็เลยเก็บพุกไว้ทำอย่างอื่นนะครับ ใช้เกลียวปล่อยนะครับ เพราะว่าเกลียวเก่าเกลียวปล่อยของเดิมสนิมกินนะครับ ก็แกะออกมาเลย นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราติดตั้ง เราจะยิงด้านบนก่อนนะครับ ถ้าใครมีไขควงไฟฟ้าก็จะดีครับ ไวครับ ผมไม่มีครับ ใช้แรงมือล้วนๆครับ หลังจากที่เราติดฝั่งนู้นเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะติดฝั่งนี้กันครับ หลังจากที่เรานะครับได้ติดตั้งขาเสียบเสาธงใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการปักเสาธงลงขาเสียบนะครับ โดยวิธีการครับ เราต้องนึกไว้เสมอครับว่าเวลาเรามองออกนอกบ้านเนี่ยทางขวามือคือธงชาตินะครับอย่างที่ผมยืนอยู่แต่ว่าถ้าอยู่ในกล้องเนี่ยธงชาติจะอยู่ทางซ้ายมือของท่านผู้ชมนะครับ ส่วนทางซ้ายมือผมเนี่ย ก็คือธงตราสัญลักษณ์นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นคุณผู้ชมมองเห็นอยู่ทางขวามือนะครับ หลักนะครับต้องมองออกจากนอกบ้านนะครับ เวลาอยู่ในบ้านนะครับ ขวามือคือธงชาตินะครับ ซ้ายมือคือธงตราสัญลักษณ์นะครับ แต่ถ้าท่านมองเข้ามาในบ้านนะครับธงชาติจะอยู่ทางซ้ายมือท่านนะครับ แล้วก็ ขวามือเป็นธงสัญลักษณ์นะครับเราไปปักธงกันเลยครับ แล้วก็จบกันไปนะครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนนะครับขาเสียบเสาธงแล้วก็การเสียบขาธงชาตินะครับแล้วก็ธงตราสัญลักษณ์นะครับ วิธีการประดับนะครับสำหรับในมือผมเนี่ยก็คือแบบขาเสียบต่างๆนะครับ ที่ปัจจุบันนะครับได้มีผลิตขึ้นแล้วก็คนทั่วไปใช้กันนะครับ มีอยู่ 3 แบบครับก็คือ 1 แบบ 90 องศานะครับ ก็คือแบบตั้งตรงครับติดผนังก็เสียบตรงเลย 2 นะครับ แบบเฉียง 45 องศานะครับ คือมีลักษณะเฉียงแบบนี้นะครับ 45 องศา แบบที่3นะครับ แบบเฉียง 45 องศา แบบลวดลายครับ นี้นะครับก็ไปหา เลือกซื้อได้นะครับแถวสี่แยกสะพานวันชาตินะครับ ร้านแนะนำครับคือร้านธงประชาธิปไตยนะครับ ให้ท่านทั้งหลายนะครับได้เข้าไปแอดไลน์นะครับ ก็คือ p flag 7นะครับ p flag 7นะครับ แล้วก็จะเจอไลน์ของร้านธงประชาธิปไตยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และสาระดีๆที่ผมจะนำมาฝากทุกท่านนะครับก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ